เป๊กมาช่วงตะวันตกดินพอดีด้วยนะ โอ้โห เยี่ยมเลย จะเลื่องชื่อเรื่องหุบเขาแบบนี้นะ สวยจริงๆ นะ หุบเขาเนี่ยนะ
ที่ຈິງເຮົາຢູ່ຮ້ານຟາກທາງນີ້ແຮ່ງຄັກເດ້ ແຕ່ວ່າອັນມັນ ເຂົາເຈົ້າອັນນັ້ນ ນ້ຳຊອງມັນຂຶ້ນ.
อ๋อ
ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເອົາຕູບອອກໝົດເລີຍ. ຍັງເຫຼືອຮ້ານດຽວຢູ່ຕອນນີ້.
แล้วแต่น้องแนะนำเลยนะ เจ้าถิ่นเลย เอาที่ไหนดีๆ โอ้โห นี่มันสะพานเหล็กใช่ไหม
ແມ່ນ.
โอ้โห
ຖ້າກິນນີ້ແມ່ນເຂົາເຈົ້າກິນຢູ່ແຖວນີ້. ແຕ່ຖ້າວ່າອ້າຍຢາກໄປເບິ່ງອັນຖ້ຳປູຄຳບໍ່ຊີ້ ນ້ອງພາໄປເລີຍກໍໄດ້.
อ๋อ มันอยู่ใกล้ๆ ละแวกเดียวกันเลยใช่ไหม
ແມ່ນ.
อ๋อ
ຕ້ອງມາເສັ້ນນີ້ເວລາເຮົາມາທ່ຽວຫັ້ນນະ. ມາເສັ້ນນີ້
ก็จะมีถ้ำ ก็จะมีบอลลูนใช่ไหม
ແມ່ນ. ນີ້ບອນລູນກໍຢູ່ໃກ້ໆ.
บอลลูนนี่คือเราขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายคลิปวิดีโอข้างบนอย่างนี้นะ
ແມ່ນ.
อ๋อ